สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar ลิเวอร์พูล Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวทัพหงแดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากกันค่ะ ไปเริ่มกันที่หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะคะ หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงของตารางบุกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามซิตี้กราวด์สเตเดียม เกมนี้อาร์เนอร์เปลี่ยนผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวจากนัดที่เสมอกับแมนยูค่ะ ส่งโดมินิกโซบอสไลลงเล่นแทนเคอร์ติสโจนปรากฏว่าลิเวอร์พูลบุกไปเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มนะคะ โดยเกมนี้เจ้าถิ่นฟอเรสต์ขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ แปด ก่อนที่เดียโก้โชต้าจะลงมาโหม่งตีเสมอได้ในนาทีที่ หกสิบหก และจบเกมด้วยการแบ่งกันไปทีมละแต้ม ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงครองจ่าฝูงต่อไปนะคะ มีอยู่ สี่สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบ นัด ทิ้งห่างอาร์เซนอล ซึ่งณตอนนี้อยู่ในอันดับที่สาม อยู่ เจ็ด แต้มด้วยกันแล้วค่ะถ้าคืนวันพุธที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ อาร์เซนอลเก็บ สาม แต้มได้ นั่นจะทำให้ช่องว่างระหว่างคะแนนน้อยลงเหลือเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นแหละค่ะ หลังเกมอาร์เนอร์เปิดใจว่าคงไม่สามารถเรียกร้องอะไรมากกว่านี้ ครึ่งหลังลูกทีมเล่นได้โดดเด่นมากๆ ไม่ค่อยมีทีมไหนสร้างโอกาสได้มากขนาดนี้ ในการเจอกับทีมที่เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งในนัดนี้ลูกทีมเล่นได้ดีกว่าครั้งล่าสุดที่เจอกับฟอเรสต์อย่างแน่นอน ส่วนประตูตีเสมอของโชต้าต้องอาศัยความโชคดีเช่นกัน เพราะว่ามีการถอดโกนาเต้ออก ซึ่งปกติแล้วเขาคือตัวอันตรายในการเล่นลูกตั้งเตะ แต่โชต้าสามารถทำประตูได้และซิมิกาสก็เปิดบอลได้ดี นั่นเหมือนเป็นการส่งพวกเขาลงไปเพื่อทำประตู และพวกเขาก็ทำได้จริงๆหลังผ่านไปเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น จากนั้นไปดูกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นัดที่ ยี่สิบสอง คืนวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมนี้เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ลิเวอร์พูลจ่าฝูงจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่สนาม จี Tech Community นะคะ ลิเวอร์พูลเสมอมา สอง นัดติดในลีกแล้วล่ะค่ะ ทั้งการเปิดบ้านเสมอกับแมนยู สอง ประตูต่อ สอง แล้วก็นัดล่าสุดเสมอกับฟอเรสต์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อย่างไรก็ตามก็ยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงไว้นะคะ โดยมี สี่สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบ นัด ขณะที่ขุมกำลังของทีมหงแดงจะไม่มีโจโกเมสที่บาดเจ็บ ด้านดาวินนูนเยส พ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือก ส่วนรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานไดค์ โคดี้กักโป โมฮัมเหม็ดซาลาห์ และลุยส์ ดิอาซ นั้นอยู่กันครบแล้วค่ะ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ส อง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังคาดว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานไดและแอนดรูโรเบอร์สันนะคะ ส่วนกลางรับคาดว่าจะใช้งานไรอันกราเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ด้านแนวรุกคาดว่าจะใช้งานโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซบอสไลโคดี้กักโป โดยที่จะมีหลุยส์ดีอาร์สเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะมา สี่ ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดชนะเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ ไปดูหลังเกมฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในรอบรองชนะเลิศนะคะ เตะกันแบบเย่าเยือนค่ะ โดยลิเวอร์พูลแชมป์เก่ารายการนี้ออกไปเยือนสเปอร์ก่อนเมื่อวันพุธที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา โดยก่อนเกมนัดนี้ลูกทีมอาร์เนอร์ไร้พ่ายมาแล้วกว่า ยี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการ มีการปรับ สี่ จุดด้วยกันนะคะ คอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยลงไปแทนเทรนต์ ส่วนจาเรลคอนซาลงไปแทนอิบราฮิมาโกนาเต้ และคอสตาซิบิกาสแทนแอนดรูโรเบอร์สันค่ะ ด้านเดียโกโชตาแทนลุยส์ดิอาส แต่ผลงานก็กลับไม่เป็นใจให้หงแดงเลยนะคะ เมื่อสเปอร์เนี่ยเฉือนชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์กลุ่มความได้เปรียบก่อนในเกมแรก ขณะที่เกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเนี่ยจะกลับไปเล่นกันที่แอนฟิลด์ในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ละค่ะ หลังเกมการแข่งขันอาร์เนอร์ตำหนิการทำหน้าที่ผู้ตัดสินนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ให้ใบเหลืองลูคัสเบิร์กวาลจนมีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ เหตุการณ์นี้เป็นจังหวะก่อนได้ประตูค่ะ ลูคัสเบิร์กวาลกองกลางดาวรุ่งสเปอร์ที่มีใบเหลืองอยู่ก่อนหน้าแล้ว ตัดฟาวคอสตาซิมิกาสแข้งหงแดง แต่ปรากฏว่าสจวตแอดเวลผู้ตัดสินไม่ได้ให้ใบเหลืองที่สองแต่อย่างใดนะคะ ก่อนที่นักเตะจะยิงประตูชัยต่อจากนั้นอีกไม่นานแล้วค่ะโดยเผยว่าตนไม่คิดว่าจะมีการโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ การที่ผู้ตัดสินไม่แจกใบเหลืองที่สอง ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะกลายเป็นผลกระทบในอีก สามสิบ วินาทีต่อมา ซึ่งในตอนที่เบิร์กวาลยิงประตู ผู้ตัดสินเองก็คงคิดว่านี่มันเกิดขึ้นจริงๆหรือ เพราะเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว มันคงน่าสนใจสำหรับทุกคนมากกว่า ถ้าเขาอธิบายว่าทำไมเขาไม่แจกใบเหลืองที่สองแทนที่จะอธิบายว่าทำไมเขาถึงยกเลิกประตูที่ทุกคนเห็นบนจอได้ แต่ตนรู้ว่านั่นไม่ใช่กฎ วี เอ อาร์ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับใบเหลืองใบที่สอง นอกจากนี้อาร์เนอร์ยังเผยสาเหตุที่ลิเวอร์พูลรีบเปลี่ยนตัวจาเรลคอนซาว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สบาย ดังนั้นตั้งแต่ตอนที่เริ่มเกมจนถึงช่วงที่เราต้องเปลี่ยนตัวเขาออก เขาบอกว่าเขารู้สึกแน่นหน้าอกทำให้ต้องถามเขาตรงๆ แต่เขาก็บอกว่าเขารู้สึกไม่สบายจริงๆ มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บ แต่เป็นเพราะว่ารู้สึกไม่สบายมากกว่า ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาป่วยเล็กน้อย แต่ทางทีมก็คิดว่าเขาน่าจะกลับมาได้เร็วๆนี้ บางทีก็อาจจะต้องทำอะไรสักอย่าง แต่มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บ สำหรับฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศนัดที่สอง จะกลับมาเล่นกันที่รังเหย้าของลิเวอร์พูลนะคะ ในคืนวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์นี้เวลา สามนาฬิกาค่ะ ในขณะที่อีกหนึ่งรายการที่หงส์แดงลงแข่งขันคือฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบที่สามค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลิเวอร์พูลแชมป์รายการนี้ แปด สมัยเปิดแอนฟิลด์พบแอคคริงตันทีมจากลีกทูนะคะ โดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ก็เป็นฤดูกาลแรกแล้วค่ะที่เปลี่ยนกฎไม่มีเกมรีเพลย์ไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศเลยนะคะ หากว่าเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีจะใช้วิธีต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาที หากยังไม่มีผู้ชนะจะใช้วิธีการดวลจุดโทษทันทีค่ะ เกมนี้อาร์เนอร์กุนซือหงแดงจัดทัพเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งอย่างจาเรลควอนซา ยืนคู่กับวาตารุเอนโด ฮาวิเอเลียต ไทเลอร์มอร์ตัน ริโอ เอ็นกูโมฮา วัยแค่ สิบหก ปีก็ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นสถิติอายุน้อยที่สุดอันดับที่สองของลิเวอร์พูลในวัย สิบหก ปี หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน เป็นรองเชเรมี่ ซินแคร์ที่เคยทำสถิติไว้ สิบหก ปี หก วันในลีกคัพ เดือนกันยายน ปี สองพันสิบสอง เกมนี้หงแดงก็ยังเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วค่ะ ก่อนจะเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากเดียโกโชตานาทีที่ ยี่สิบเก้า เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยิงไกลเข้าไปอย่างสวยงามในนาทีที่ สี่สิบห้า เจเดนแดนส์ดาวรุ่งที่ถูกส่งลงสนามในครึ่งหลังยิงในนาทีที่ เจ็ดสิบหก แล้วก็ปิดท้ายด้วยเคียซ่านะคะ ยิงในนาทีที่ แปดสิบเก้า ส่งผลให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบที่สี่ได้สำเร็จค่ะ หลังเกมอาร์เนอร์กุนซือลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็พูดตรงๆถึงเคียซ่าที่ยิงประตูแรกให้ทีมว่าสิ่งที่เคียซ่าหรือใครก็ตามหากว่าเคยเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้แล้ว ก็ต้องอยากทำประตูได้ โดยเฉพาะการทำประตูแรกต่อหน้าแฟนๆของตัวเอง ดังนั้นนั่นจึงเป็นก้าวต่อไปที่ดี แม้จะเป็นทีมจากลีกทู เขาทำให้เห็นว่าเขาพร้อมจะลงสนาม และแม้กระทั่งการทำประตู หากว่านักเตะฟิตแต่เขาไม่มีโอกาสได้โชว์ฟอร์มมันก็น่าหงุดหงิดเช่นกัน ส่วนที่ดีที่สุดของการเป็นนักฟุตบอลคือการเล่นทำได้ดีและคว้าชัยชนะ ถ้าคุณไม่ได้ลงเล่นเพราะผู้จัดการทีมตัดสินใจแตกต่างออกไป หรือคุณไม่พร้อมลงนั่นเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะทุกคนเสมอ เพราะทุกคนต้องการทำในสิ่งที่รักมากที่สุด สำหรับเฟเดริโกเคียซ่ามีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดเลยนะคะ ทำให้เพิ่งจะลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแค่ห้านัดได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแค่ หนึ่ง เกม มีเวลาในสนามรวมกันแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นาที ทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ นอกจากนี้ค่ะกุนซือหงแดงได้พูดถึงเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งวัย สิบหก ปีซึ่งได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนัดนี้นะคะว่าเขาทำได้ดีเลยทุกครั้งที่เขามาร่วมฝึกซ้อมเราได้เห็นคุณภาพของเขาเขาเก่งมากในสถานการณ์แบบดวลตัวต่อตัวเท้าของเขาเร็วมากเปลี่ยนทิศทางการวิ่งซ้ายขวาได้ไวซึ่งตนมีความสุขอยู่แล้วเมื่อได้เห็นผู้เล่นทำผลงานได้แบบตอนซ้อมในขณะที่การจับสลากฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่สี่หรือรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลงานไม่ยากนะคะพบพลีมัธทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพโดยเกมรอบสี่หรือว่ารอบ สามสิบสอง ทีมจะเตะกันในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นอกจากนี้หงแดงยังทำผลงานยอดเยี่ยมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกเฟส หก นัดที่ผ่านมานะคะพวกเขาเนี่ยชนะรวดทั้ง หก นัดมี สิบแปด แต้มเต็ม นำมาเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนเลยละค่ะโดยเริ่มจากการออกไปชนะเอซีมิลาน สาม ประตูต่อหนึ่ง เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญา สอง ประตูต่อศูนย์ ชนะไลซิกนัดเยือน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ชนะเลเวอร์คูเซ่นในบ้าน สี่ ประตูต่อศูนย์ ชนะเรอัลมาดริดในบ้าน สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ออกไปเก็บ สาม แต้มในบ้านจิโรนามา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ส่วนโปรแกรมที่เหลืออีก สอง นัดได้แก่นัดที่ เจ็ด ก็จะเปิดบ้านพบกับลิวในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เวลา สามนาฬิกาและนัดที่ แปด นัดสุดท้ายในรอบลีกเฟส จะออกไปเยือน พี เอส วี ไอโฮเฟน วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เวลา สามนาฬิกาค่ะ จากนั้นไปดูกันที่ข่าวของลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะคว้าตัวควีซ่าควารัสเคเลีย ปีกของนาโปลีมาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นะคะ ฝั่งอาร์เนอร์เองก็ให้คำตอบเรื่องนี้ว่าหลายต่อหลายครั้งเมื่อสิ้นสุดช่วงเปิดตลาดนักเตะ ก็ชัดเจนว่าเรื่องราวเหล่านี้เกือบทั้งหมดไม่เป็นความจริง ข่าวลือยังคงมีอยู่แต่ไม่มีความคิดเห็นจากตน ทั้งนี้ดาวเตะทีมชาติจอร์เจียซึ่งมีค่าตัวราว แปดสิบ ล้านยูโร หรือว่าประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ยังไม่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดในซีเรียอา และก็เคยเปรยว่าต้องการย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนยูก็ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันแล้วค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดเกี่ยวกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ครบทุกทีมเลยละค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ